จะทำยังไงกันดีถ้าจากนี้ไม่มีเบี้ยผู้สูงอายุอีกต่อไปแล้วนะคะ อย่างที่ทางการเนี่ยเขาได้มีการยืนยันออกมาว่า หลังจากนี้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยก็จะให้สำหรับผู้ที่ไม่มีรายได้หรือว่ามีรายได้ไม่เพียงพอยังชีพเท่านั้น คงจะไม่ได้ให้แบบถ้วนหน้าอย่างที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ แบบนี้เนี่ยคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทำให้ไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีกต่อไปจะต้องทำยังไง เราจะไปหาเงินสำหรับเอาไว้ใช้ในยามเกษียณจากแหล่งไหนได้อีกบ้าง ติดตามได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดาจากรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีค่ะ ประเด็นเกี่ยวกับการเพิ่มเติมเงื่อนไขสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ที่จากเดิมที่เคยให้แบบถ้วนหน้าเลย แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะให้สำหรับผู้ที่มีรายได้ ไม่เพียงพอแก่การยังชีพหรือว่าไม่มีรายได้เท่านั้นนะคะ แบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นนะคะ ว่าในเรื่องของหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการในการคัดกรองผู้ที่มีคุณสมบัติจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่คงจะทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ นั่นก็คือแนวนโยบายของภาครัฐ ที่เริ่มจะจำกัดกรอบของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพ ให้มีจำนวนที่น้อยลงนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดอยู่ไม่น้อย ถ้าหากจะบอกว่าแท้ที่จริงแล้ว ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีการจ่ายอยู่ในปัจจุบัน อัตราที่จ่ายเนี่ยก็นับว่าน้อยอยู่มากๆเลยค่ะ โดยเริ่มต้นที่ หกร้อย บาทต่อเดือนไปจนถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งก็เป็นการยากจริงๆที่ผู้สูงอายุคนใดคนหนึ่งจะสามารถหวังยังชีพจากเงินจำนวนนี้ในวัยเกษียณได้ค่ะ ในวันนี้นะคะ ฟ้าก็เลยจะมาเชิญชวนทุกคนให้มาลองสำรวจกันสักหน่อยค่ะว่าแหล่งเงินเก็บที่เราสามารถนำมาใช้ในยามเกษียณได้เนี่ยยังมีอะไรที่นอกเหนือจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันอีกบ้าง แหล่งที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือกองทุนการออมภาคบังคับตามแต่ละกลุ่มอาชีพค่ะ โดยถ้าหากว่าเราเป็นพนักงานบริษัทเอกชนก็จะได้รับจากกองทุนประกันสังคม ถ้าหากว่าเราเป็นข้าราชการก็จะได้รับจากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และถ้าหากว่าเราเป็นครูโรงเรียนเอกชนก็จะได้รับจากกองทุนสงเคราะห์ค่ะ ซึ่งโดยลักษณะแล้วนะคะสำหรับกองทุนประกันสังคม ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้มีการสะสมเงินเข้าไปจนครบตามเงื่อนไขนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสได้รับเงินบำนาญตามที่มีการกำหนดเอาไว้ที่เป็นอัตราแน่นอนค่ะ โดยยิ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยมีอายุงานที่ยิ่งมาก ก็จะส่งผลให้จำนวนเงินที่จะได้รับก็ยิ่งมากตามไปด้วย ส่วนในกรณีของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการและกองทุนสงเคราะห์ของครูเอกชนนะคะ แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการกำหนดอัตราที่จะต้องสะสมเงินเข้าไปเป็นจำนวนที่แน่นอน ส่วนจำนวนเงินที่จะได้รับจริงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าของเงินที่ได้สะสมรวมกันกับผลประโยชน์ ในตอนที่เราจะนำเงินออกมาใช้ในยามเกษียณนั่นเองค่ะแหล่งที่สองนะคะนั่นก็คือเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานสำหรับพนักงานประจำของบริษัทที่ได้มีการออกจากงาน ซึ่งรวมถึงกรณีของการเกษียณอายุด้วยค่ะ โดยเราจะมีโอกาสได้รับเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าได้มีอายุการทำงานที่ต่อเนื่องกับนายจ้างรายใดรายหนึ่ง อย่างเช่นในกรณีที่เราเนี่ยได้ทำงานติดต่อกันมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ แบบนี้เมื่อออกจากงานรวมถึงการเกษียณอายุ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินชดเชยเป็นจำนวนไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้าง สี่ร้อย วันสุดท้ายก่อนออกจากงานนั่นเองค่ะโดยไม่ได้มีเพดานกำหนดเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าค่าจ้างอัตราสุดท้ายเนี่ยจะต้องไม่เกินไปกว่าเท่าไหร่ ซึ่งนั่นก็จะหมายความว่ายิ่งตอนที่เราออกจากงานมีฐานเงินเดือนที่ยิ่งสูงเท่าไหร่ ในส่วนของเงินชดเชยที่จะได้รับก็จะยิ่งมากขึ้นตามค่ะ แหล่งที่สามนะคะนั่นก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ เป็นกองทุนการออมภาคสมัครใจนะคะ ที่อาจจะมีบางที่ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้พนักงานได้สะสมเงิน เอาไว้สำหรับรอใช้ในยามเกษียณนะคะ ซึ่งนอกจากการที่พนักงานจะได้สะสมเงินเข้ามาเองแล้ว ก็จะมีส่วนที่นายจ้างเนี่ยได้ช่วยสมทบเข้ามาให้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถเลือกนโยบายในการลงทุนจากกองทุนที่ได้มีการสะสมเอาไว้ได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับพนักงานบริษัทไหนนะคะ ที่มีสวัสดิการลักษณะนี้เนี่ยก็คงจะนับว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยได้มีการสะสมเงินอย่างมีวินัยสม่ำเสมอในจำนวนที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีส่วนในการเติมเต็มเป้าหมายเกษียณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแหล่งที่สี่นะคะนั่นก็คือกองทุนการออมภาคสมัครใจสำหรับอาชีพอิสระนะคะ อย่างเช่นกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนั่นเองค่ะ โดยกอชนะคะก็เป็นกองทุนเพื่อการเกษียณที่มีการจัดตั้งขึ้นเพื่อเอาใจผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระโดยเฉพาะเลยค่ะ โดยรูปแบบนะคะก็จะเป็นการที่ให้เราเนี่ยสามารถสะสมเงินเข้ามาในกองทุนตามความสมัครใจ แล้วก็จะมีส่วนที่กอชเนี่ยจะช่วยสมทบเงินเข้ามาให้อีกทางหนึ่งนะคะจนกระทั่งถ้าหากว่าเราเนี่ยได้สะสมเงินจนมีมูลค่าถึงเกณฑ์ตามที่กอชกำหนด ก็จะทำให้เรามีสิทธิ์ในการได้รับเงินบำนาญตลอดชีพอีกด้วยค่ะ และแหล่งที่ห้านะคะนั่นก็คือแหล่งสินทรัพย์อื่นๆที่เราได้สะสมขึ้นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตราสารทางการเงินนะคะ อย่างเช่นหุ้นตราสารหนี้พันธบัตรกองทุนรวม หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มสินทรัพย์อื่นๆไปเลยก็ได้ อย่างเช่นพระเครื่องคริปโตเคอเรนซีหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ เอาง่ายๆว่าจะเป็นสินทรัพย์ในลักษณะไหนก็ได้ที่มีมูลค่าหรือว่าสามารถตีราคาได้ แบบนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนเกษียณของเราได้ทั้งหมดค่ะ เพียงแต่เราก็ควรจะต้องกำหนดให้ชัดเจนนะคะว่าสินทรัพย์ในกลุ่มไหนแหล่งไหนบ้างที่เราตั้งใจจะสะสมเอาไว้รอใช้ในยามเกษียณเท่านั้น แล้วที่สำคัญเลยก็คือเราควรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการบริหารสินทรัพย์เหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามีความรู้ที่จะสามารถสร้างผลตอบแทน หรือว่าในการบริหารความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์ดังกล่าวค่ะ แต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะตั้งคำถามว่าเราจะนำเงินจากไหนมาใช้ตอนเกษียณ ก็อยากจะให้ทุกคนเริ่มตั้งต้นจากคำถามที่ว่าแล้วเราจะต้องมีเงินจำนวนเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ในยามเกษียณก่อนค่ะ เพราะคงจะเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยก้มหน้าก้มตาเก็บหอมรอมริบเป็นอย่างดีเลย แล้วเพิ่งมาค้นพบเอาในวินาทีสุดท้ายก่อนเกษียณว่าเท่าที่ได้เก็บไปเนี่ยจริงๆก็ยังไม่เพียงพอที่จะเกษียณได้ค่ะ ดังนั้นฟ้าก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้เริ่มต้นวางแผนเกษียณจากการลองคำนวณกันดูก่อนว่าเป้าหมายเกษียณของเรานั้นจะต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ โดยสามารถไปลองคำนวณกันได้ที่เว็บไซต์ Smart to Invest ที่หน้าเว็บเพจเครื่องมือคำนวณเงิน เงินที่ต้องมีในวัยเกษียณ โดยในเว็บไซต์นะคะ ก็จะให้เรากรอกข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์เป้าหมายเกษียณของเราว่าจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะ เรื่อยไปจนถึงคำนวณออกมาให้เราดูเลยค่ะว่า ด้วยเป้าหมายของเราที่เท่านี้จะต้องมีการสะสมเงินนับจากวันนี้เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ถึงจะสอดคล้องกันนั่นเอง ซึ่งก็เชื่อว่าเมื่อเราได้ลองคำนวณเป้าหมายเกษียณของเราจนเห็นภาพชัดเจนแล้วนะคะ ก็จะได้ทำให้เราเนี่ยสามารถไปเริ่มต้นสะสมเงินยามเกษียณตามแต่ละช่องทางที่เหมาะสมต่อไปได้นั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Spotlight ด้วยค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดี episode หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ